สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พวกผมจะพาไปสำรวจเมืองเก่าสงขลานะครับ เมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ และ วัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับ วันนี้ พาไปพบกับไกด์คุณอาดัมนะครับ
สวัสดีครับ เมืองสงขลาเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนใครครับ เมืองสงขลาเป็นเมืองที่ยังคงรักษาสถาปัตยกรรม ในยุคโบราณ ในเรื่องของอาคารบ้านเมือง อยู่ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมเมืองสงขลาครับ ต่อไปนะครับ พวกผมจะพานักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปที่ซอยยุโรปนะครับ ซอยยุโรปก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ขึ้นชื่อของเมืองเก่าสงขลานะครับ นักท่องเที่ยวสามารถถ่ายรูปได้ตามอัธยาศัยครับ
ไกด์มาที่ไกด์ โทษนะครับ ให้ผมถ่ายให้ไหมครับ ได้ครับได้ครับ
ถ่ายสวยนะครับ ขอบคุณครับ
ได้แล้วครับสวยนะครับ
ได้แล้วไหมมา
และต่อไปนะครับ เราจะพาไปชมวัดวัดมัชฌิมวาสวรวิหารนะครับ
ครับวัด วัดชีวาวาสวรวิหารนะครับ เป็นวัดที่มีความสำคัญ ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของจังหวัดสงขลาครับ
อ่านักท่องเที่ยวครับ ต่อไปก็จะเชิญ ให้นักท่องเที่ยวพักตามอัธยาศัยหรือว่าถ่ายรูปได้ตามใจชอบเลยครับ แต่ต้องระระมัดระวังห้ามทำลายวัตถุ ของวัด ตามป้ายต่างๆนะครับ และอีกประมาณสิบห้านาทีหรือเวลา สี่โมงเย็น อ่าเราจะรวมตัวกันหน้าประตูวัดกันนะครับ นะครับ
และเป็นธรรมชาติและก็เราไป
ได้ครับ ห้องน้ำไปทางไหนอะครับอ๋อห้องน้ำอะครับห้องน้ำทางนี้เลยครับ เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาจะมีป้ายเขียนอยู่ว่าห้องน้ำครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับผมครับ นักท่องเที่ยวครับ อ่าขอความกรุณานักท่องเที่ยวด้วยนะครับ อย่าทิ้งขยะทิ้งป้ายนะครับ ที่นี่เป็นที่ส่วนรวมนะครับ
ครับผมขอประทานโทษด้วยนะครับไกด์ของคนครับนี่ให้หน่อยครับ
ครับ วันนี้ก็ขอจบการท่องเที่ยวแบบ Half Day Trip ของเมืองเก่าจังหวัดสงขลาไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับ อ่า ลูกทัวร์คนไหน อ่าจิตใจสามารถติชมได้นะครับ พวกผมขอกราบลาไว้เพียงแค่เท่านี้ครับ
เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
นี่ครับเอาไว้ไปกินน้ำครับ โอ้ครับได้ผมครับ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 เยี่ยมครับ เยี่ยมครับไป ครับ